ครับวันนี้ร้าน TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Triumph Bobber Single Disc นะครับ ปี สองพันสิบแปด รถไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันนะครับ พร้อมของแต่งคันนี้ได้ท่อสูตรมาด้วยนะครับ คันนี้ดูได้เลยนะครับอ่ะได้ท่อสูตรของ Zard นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแต่งมาด้วยนะครับคันนี้ครับผมย้ายป้ายทะเบียนนะครับ พร้อมบังโคลนหลังเป็นตัวตัดนะครับ ครับผมครับลองดูสภาพรถโดยรวมแข้งคงแข้งเครื่องสวยเลย ท่อสวย Zard แท้นะครับ Zard แท้ ดูแข้งเครื่องสวย crash bar นะครับ ครับผมกระจกปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็ตัวปลอกแฮนด์นะครับ เป็นปลอกแฮนด์แต่งอ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์กันดูครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามสิบหก โลไมล์แท้นะครับ book service กุญแจสองดอกครบนะครับลองฟังเสียงเครื่องดู ครับคันนี้ทางร้าน ที ดี Probike นำเสนอขายในราคานะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า สาม หก ที ดี Probike นอกจากเราขายนะครับเรารับซื้อบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจ เช็คกันเข้ามานะครับ ที ดี Probike ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับ ขอบคุณครับ